แม่ฉันเขาเสียแล้วนะคะ
คุณจะลางานสามวันติดเนี่ยนะ
ถ้าให้ฉันต้องเลือกระหว่างงานกับแม่ฉันเลือกแม่ค่ะ
งั้นหมายความว่า เธอจะลาออกใช่ไหม
ใช่ฉันลาออกค่ะ
นี่เธอทำอะไรของเธอเฟอร์เธอรู้ไหมว่าขวดที่กินแล้วพวกเนี้ยมันขายได้นะ ทำอะไร เธอก็อีกคนนะเนยเห็นไหมว่ากระดาษเนี้ยอีกด้านหนึ่งอ่ะมันยังใช้ได้อยู่ใครให้เธอมาทิ้งแบบนี้พวกเธอทุกคนเลยนะหัดช่วยกันประหยัดประหยัดบ้างสิแล้วก็งานพวกเนี้ยเอาไปจัดการให้เรียบร้อยภายในวันนี้นะพรุ่งนี้ฉันต้องใช้แต่เช้า เข้าใจไหม
ค่ะ
อะไรเนี่ย นี่พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
นั่นดิ หัวหน้าของเราประหยัดเกินไปเปล่าวะ
แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าประหยัดอย่ะเขาเรียกว่าโงกต่างหากล่ะ
จริงโคตรงก
คนอะไรก็ไม่รู้วิ่งแต่เช้าเลย
รีบทำเหอะ เดี๋ยวอบอบมันก็มาบ่นหรอก
เฮียคะคิดเงินค่ะ
ไล่ไล่ไล่ คลิกรวมหรือคลิกแยกแยกนะ โอเคอ่าจานละหกเสียบ
ของหนูค่ะ
อืม เรื่องรีบจ่ายอะเราว่าหยิบกล่องเออ
ทำไมกินข้าวเหลือกันแบบนี้ล่ะเหลือแบบเนี้ยมันเสียดายของรู้ไหม ไหน ทำไมไม่รู้จักประหยัดกันบ้างเนี่ยฮะ ฉันพูดไปกี่ทีกี่ทีก็ไม่ฟังกัน ถ้าวันหลังจะกินไม่หมดแบบเนี้ย ก็สั่งน้อยๆสิ จะได้ไม่เหลือแบบนี้ หัดประหยัดกันด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ แก ว่าผู้จัดการเขาจะเอาข้าวพวกเนี้ยไปทำอะไรอ่ะ
หรือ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 ว่า หนี
พี่เฟอร์ เยลลี่ แกมาหาพี่ถึงที่ทำงานอะมีอะไรหรือเปล่า
ฉันโทรหาพี่ตั้งหลายสายอะทำไมพี่ไม่รับสายฉันเลยอะ
จู่ๆแกเข้ามาแบบเนี้ยไม่มีมารยาทเลยนะ ไม่เห็นเหรอพี่ทำงานอยู่ มีอะไรค่อยคุยกัน กลับไปก่อน
พี่ไปโรงพยาบาลกับฉันเดี๋ยวนี้เลยแม่จะไม่ไหวแล้วพี่
แต่ว่า พี่ยังทำงานไม่เสร็จอะ ไว้พี่เลิกงานพี่จะตามไปนะ
พี่เฟอร์ แต่แม่จะไม่ไหวแล้วนะพี่ นี่พี่ยังจะห่วงงานอีกเหรอ ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรสำคัญเลยมากกว่าการที่พี่เห็นหน้าแม่ครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่ พี่จะเสียสละงานของตัวเองเพื่อแม่สักครั้งไม่ได้เลยเหรอ ตอนเนี้ย ทุกคนก็รอพี่อยู่คนเดียวนะ
แต่ว่างานพี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ
พี่ก็เป็นแบบนี้ตลอด ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรพี่ก็เห็นงานสำคัญกว่าครอบครัวเสมอ ฉันเกลียดพี่ พี่ได้ยินไหมว่าฉันเกลียดพี่
เยลลี่
เฟอร์ ฉันว่าแกกลับไปหาแม่เถอะนะ เรื่องงานอะไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวพวกฉันอะจัดการให้เอง
ใช่ใช่แกอะ รีบไปลาเจ้านายเหอะ
เจ้านายจะมาหักเงินเดือนผม สามพัน แบบนี้ไม่ได้นะครับ อีกอย่างเดือนนี้ผมก็ไม่ได้มาสายเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ก็ฉันจะหัก คุณจะทำไม
เจ้านายไล่หักเงินเดือนพนักงานแบบเนี้ย แสดงว่าบริษัทนี้กำลังจะล้มละลายใช่ไหมล่ะ ถึงได้กันเงินไว้ใช้เองอ่ะ ถึงว่าที่ผ่านมาคุณโคตรจะขี้งกเลย มีเจ้านายแบบเนี้ย ผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ผมจะลาออก อบอบ
เฮด เกิดอะไรขึ้นอะ คุณส้มคะ
มีอะไร
คือว่า
เดี๋ยวคุณนั่งก่อนสิ
ค่ะ คุณส้มคะ คือว่าบ่ายนี้ฉันขออนุญาตไปโรงพยาบาลไปหาแม่ได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ ฮัลโหลค่ะ
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณแม่ของคุณ เสียแล้วครับ
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม แม่ คุณส้มคะ
มีอะไรอีกล่ะฮะ
เอ่อคุณส้มคะฉันขอลาเพิ่มอีกสองสามวันได้ไหมคะฉันขอร้องแล้วค่ะฉันขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ
คุณเฟอร์ คุณทำงานที่บริษัทนี้นานเท่าไหร่ละ
แปดเดือนค่ะแปดเดือนแล้วค่ะ
นี่คุณทำงานที่นี่ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำ คุณจะลางานสามวันติดเนี่ยนะคุณคิดว่าบริษัทฉันเป็นบริษัทอะไรฮะจะลาก็ลาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
แต่คุณส้มคะ แม่ฉันเขาเสียแล้วนะคะ ฉันขอร้องเถอะนะคะฉันขอลาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว คุณส้มคะ คุณจะให้ฉันทำงานชดเชยกี่วันก็ได้ค่ะแต่ฉันขอลาเพิ่มเถอะนะคะ
นี่เธอเป็นลูกภาษาอะไรเรื่องแค่นี้ก็จัดการไม่ได้ ฉันว่า ให้แม่เธอไปสบายๆดีกว่านะ
คุณส้มคะนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะถ้าคุณไม่พอใจที่ฉันลา คุณไม่เห็นจำเป็นต้องพูดขนาดนี้เลย พูดอะไร ช่วยให้เกียรติกันบ้าง นั่นแม่ฉันนะคะ ถ้าให้ฉันต้องเลือกระหว่างงานกับแม่ฉันเลือกแม่ค่ะ
งั้นหมายความว่า เธอจะลาออกใช่ไหม
ใช่ ฉันลาออกค่ะ
เดี๋ยว ฉันจะให้เธอลางานสิบวันไปจัดการเรื่องแม่ของเธอแล้วกลับมาค่อยมาคุยเรื่องลาออก แค่สามวันน่ะมันจะไปพออะไร เธอไปทำหน้าที่ของเธอเถอะ อ๋อเธอก็ไม่ต้องมาเขียนใบลาอะไรให้ฉันทั้งนั้นนะฉันถือว่าเป็นวันหยุดพิเศษให้เธอก็แล้วกันส่วนเรื่องเงินเดือนน่ะก็ไม่ต้องห่วง เพราะฉันจะไม่หักเงินเธอ
จริงเหรอคะคุณส้ม
ส่วนเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ฉันจะช่วยแม่คุณ รับไปสิ แต่ว่าฉัน มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะ
อะไรเหรอคะ
เธอจะต้องทำงานที่นี่ บริษัทนี้ อยู่กับฉันเป็นนานๆเข้าใจไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณส้มมากเลยนะคะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษที่
ทำไม ในสายตาพวกเธออ่ะฉันคงเป็นเจ้านายที่ขี้งก แล้วก็ใจร้ายมากเลยสินะ คุณคะ ฉันเอาขวดน้ำมาให้ค่ะ
คุณค่ะ
แก๊งแฟนฉันอยู่นี่เอง กินเยอะๆนะ ฮะ เอาอีก กินเยอะๆเลยนะ เอาแจ็คเข้ามาเร็ว คุณโอลิฟ เดี๋ยวคุณเอาเงินสามพันเนี้ยไปโอนให้ครอบครัวคุณเฮดเนี่ยนะ
ทำไมเหรอคะ
ก็คุณเฮดอะใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่มีเงินเหลือส่งให้ทางบ้านเลย ฉันก็เลยหักเงินจากเงินเดือนเขาไว้โอนให้ครอบครัวเขานั่นแหละ ฉันฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ
คุณหมอคะ ไม่มีทางอื่นที่จะยื้อชีวิตคุณป้าได้แล้วเหรอคะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ ทางเราคงยื้อคุณป้าให้ได้อีกสามวันเท่านั้นครับ
คุณหมอคะ ช่วยรักษาคุณป้าให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ครับ
ฉันคงช่วยเธอได้แค่นี้แหละ เฟอร์
เยลลี่ เยลลี่ พี่ขอโทษนะ พี่รู้ว่าตอนเนี้ยแกเสียใจมาก พี่เอง ก็เสียใจไม่ต่างกับแกนะ แกอาจจะคิดว่าพี่ไร้ความรู้สึก แต่พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าพี่ล้ม แล้วใครจะดูแลครอบครัวเราล่ะ ตอนนี้อ่ะแม่ก็จากเราไปแล้ว เราเหลือกันแค่สองพี่น้องแล้วนะ
พี่ พี่ไม่ต้องร้องไห้นะ อย่างน้อย เราก็ยังมีกัน พี่ก็ยังมีฉัน ฉันจะคอยอยู่ข้างๆพี่ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร
ปะ เราไปหาแม่กัน